สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมสวนลำไยนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ สวนนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลตัวเมืองลำพูนครับ อยู่ที่ตำบลเหมืองจี้ บ้านฝั่งมิน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ แปลงนี้เป็นที่กว้างมาก มีลำไยประมาณ100กว่าต้นครับ เกือบ200ต้น มีน้ำประปา มีไฟฟ้า แล้วก็มีซัมเมอร์ด้วยนะครับ
สำหรับถนนที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างบ้านฝั่งมิน ไปที่บ้านดอยแตครับ สำหรับสวนลำไยแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนประมาณ110เมตร และสูงจากระดับน้ำทะเล323เมตรครับ จะเห็นรถของชาวบ้านขับผ่านกันอยู่เยอะพอสมควร เพราะว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ที่หน้าแปลงสวนลำไยตรงหัวมุมก็จะมีหม้อแปลงไฟฟ้าอยู่ด้วยครับ แล้วก็จะมีมิเตอร์ของน้ำประปาหมู่บ้านอยู่บริเวณด้านหน้า สำหรับต้นลำไยภายในสวน อายุประมาณ10กว่าปีครับ มีการเดินระบบน้ำไว้ทั้งหมด ต่อสปริงเกอร์รดน้ำไว้ทุกต้น ในปัจจุบันก็มีคนมาเช่าทำสวนนี้อยู่ โดยแบ่งเช่าไปประมาณ60ต้นครับ ในการดูแลปีละ 18,000 บาท ก็เผื่อว่าท่านใดสนใจซื้อที่ดินแปลงนี้แต่ไม่มีเวลามาดูแล ก็สามารถให้ชาวบ้านเช่าทำสวนได้ครับ สำหรับน้ำที่นำมาใช้ภายในสวนลำไยนี้อย่างที่เรียนไว้ในตอนแรกว่ามีบาดาลซัมเมอร์ส ดึงเข้ามาจากหมู่บ้านครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำประปา หากท่านใดสนใจซื้อที่ดินแปลงนี้สำหรับปลูกบ้าน ก็สามารถดึงน้ำประปาใช้ได้เลยครับ เพราะว่ามีอยู่ในแปลงที่นี้แล้ว ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ ใกล้ชุมชนด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่บ้าน เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่8ไร่2งานกับ94ตารางวา ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปทรงของที่ดินแปลงนี้ไว้ด้านบนของในคลิปนี้ครับ ในส่วนของต้นลำไยที่อยู่บริเวณด้านหลัง ท่านเจ้าของยังไม่มีคนมาเช่านะครับ อาจจะต้องมีการตกแต่งดูแลบ้าง เนื่องจากท่านเจ้าของอายุเยอะแล้วดูแลไม่ไหวครับ แล้วก็ท่านมีปัญหาสุขภาพด้วย สำหรับในส่วนของการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ ก็ห่างจากตัวเมืองลำพูน 18 กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านเส้ง ซึ่งมีตลาดสดขนาดใหญ่และก็ซุปเปอร์มาร์เก็ต อย่างบิ๊กซีโลตัส108ช็อปเซเว่นอีเลฟเว่น ห่างอยู่ประมาณอีก 10 กิโลครับ แล้วก็ห่างจากห้างบิ๊กซีลำพูน 24 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 51 กิโลเมตรครับ การเดินทางปัจจุบันนี้ค่อนข้างสะดวกสบาย ถนนเป็นถนนลาดยางทั้งหมด แล้วก็ออกถนน 4 เลน เดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง บริเวณด้านข้างถ้าเราหันหน้าออกไปหน้าแปลงที่ จะอยู่ทางฝั่งขวามือถ้าเราหันหน้าออกนอกถนนครับ จะเป็นสระขนาดใหญ่ประมาณ1ไร่ มีน้ำเกือบทั้งปีนะครับ ตรงนี้คนที่มาเช่าก็เดินสายไฟสำหรับต่อไดโว่ดึงน้ำขึ้นมาใช้ภายในสวนนี่ครับ สระน้ำนี่ถ้ามีการตัดตกแต่งดูแลเติมน้ำเพิ่มเข้าไป ก็สามารถทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้อีก หรือว่าจะทำบ้านทำศาลานั่งริมน้ำได้ด้วยนะครับ ด้านหลังของบริเวณแปลงที่ก็จะมองเห็นภูเขา แล้วก็จะมีเพิงศาลาหรือที่เรียกว่าขนำอยู่บริเวณด้านหลัง ไว้สำหรับนั่งพักเวลามาดูแลสวนครับ สำหรับในส่วนด้านหลังของสวนลำไยนี่ก็จะคั่นกับเพื่อนบ้านโดยมีลำเหมืองมาคั่นนะครับ สำหรับที่แปลงนี้ยังไม่ได้ล้อมรั้ว แต่ว่าจะเห็นแนวเขตได้อย่างชัดเจน เพราะในแต่ละด้านจะมีทั้งถนนแล้วก็ลำเหมืองมาคั่น และแต่ก่อนพื้นที่นี้อาจจะกว้างกว่านี้นะครับ แต่ท่านเจ้าของได้แบ่งขายออกไปบ้างแล้วบางส่วน สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นสวนเกษตร สวนลำไยหรือว่าสวนผลไม้ชนิดอื่น หรือจะทำเป็นบ้านสวน ทำจัดสรรแบ่งเป็นล็อกขายก็ได้ครับ หรือท่านใดมีทุนจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต สำหรับในส่วนของลำไยภายในสวนนี่ท่านเจ้าของเคยขายได้ราคาหลักหลายแสนเลยนะครับ เพราะว่ามีลำไยอยู่เยอะแล้วก็เป็นต้นลำไยขนาดใหญ่ ที่ดินแปลงนี้ดินดีน้ำดีครับ ในส่วนของน้ำที่นำมาใช้ภายในสวน นอกจากที่เรียนมาในข้างต้นแล้วก็สามารถดึงน้ำจากคลองชลประทานที่อยู่บริเวณใกล้ๆเข้ามาใช้ได้อีกครับ จะมีการปล่อยน้ำออกมาอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เกษตรกรนำมาใช้ สำหรับในส่วนของราคาขายท่านเจ้าของตั้งขายไว้ในราคายกแปลง 2,500,000 บาทครับ ถือว่าถูกมากสำหรับที่ดินติดถนน และอยู่ในเขตอำเภอเมืองมีไฟฟ้าประปาพร้อม ราคาเฉลี่ยไร่ละไม่ถึง 300,000 บาท หายากแล้วนะครับสำหรับในปัจจุบันนี้ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลในช่องของเรา ผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ถ้าจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ